นอกจากความอเนกประสงค์ในเรื่องของการพายออกกำลังกายก็ได้หรือว่าตกปลาก็ได้นะครับเรือรุ่นนี้สามารถติดเครื่องยนต์ไฟฟ้าได้นะครับโดยที่เราจะใช้แท่นจับเครื่องมอเตอร์ไกด์รุ่นนี้นะครับเราจะติดทางด้านข้างของตัวเรือครับวิธีการติดตั้งก็คืออยู่ทางด้านหลังนะครับเราสอดตัวแท่นตัวนี้นะครับ เข้าไปตรงร่องของตัวเรือนะครับและเราก็ทำการใช้เพลทล็อกยึดทั้งสองข้างนะครับแล้วเราก็จับมอเตอร์ไกด์ทางด้านข้างลักษณะการใช้งานเนี่ยเราจะไปใช้งานจริงให้ดูในน้ำกันอีกทีนึงครับสอบความเร็วของมอเตอร์ไกด์นะครับในการที่เราใช้บนน้ำนิ่งนี้นะครับตอนนี้นะครับความเร็วนะครับจะอยู่ที่ 2.5 นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคือน้ำเนี่ยจะค่อนข้าง ขึ้นนิดนึงนะครับถ้าสังเกตน้ำเนี่ยจะค่อนข้างขึ้นแล้วเราก็จะต้านน้ำนิดหน่อยนะครับแต่ว่าความชิลเนี่ย ผมให้เต็ม10เลยถ้าเราไม่ได้เน้นทำความเร็วมากนะครับนี่ผมปรับที่เบอร์5นะครับ speed ที่ทำได้อยู่ที่ประมาณ 2.2 ถึง 2.4 นะครับต่อไปเราจะมาดูวิธีการใช้งานในส่วนต่างๆของเรือรุ่นนี้กันนะครับว่าถ้าเราจะเอื้อมไปที่ช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยวิธีการคือเราขยับตัวนะครับมานั่งบนฝาตัวนี้ครับ จับปุ๊บนะครับโอเคอันนี้เราก็ สามารถหยิบของในช่องนี้ได้แล้วนะครับวิธีการถอยกลับนะครับเราก็สไลด์ตัวนะครับเอามือที่เราจับด้านหลังไว้นะครับคือของผมเนี่ยจะมีถือ GoPro ไว้ด้วยก็เลยจะลำบากนิดนึงนะครับโอเคอ่ะจากนั้นเราก็ขยับเท้านะครับแล้วก็สไลด์ถอยตัวไปแบบนี้